สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลนัทนะครับ จากช่องนัด ISUZU นะครับ วันนี้ด้านหลังผมนะฮะ เห็นไหมว่าจะมี NLR ตัวไร้นะฮะ แล้วก็ NLR ตัว 130 นะฮะ การติดตั้งตู้จะไม่เหมือนกันสักคันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตู้แต่ละคันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ คันนี้เป็น NLR 130 นี่นะครับ ขนาดตู้ 210 นะครับ ความสูง2เมตร10นะฮะ ความยาวอยู่ที่3เมตร30นะครับผม คันนี้เป็นตู้ที่เปิดด้านซ้ายนะครับสำหรับโหลดสินค้านะฮะ ด้านข้างเวลาเราจอดข้างถนนนะฮะ มีเปิดได้ 2 บานนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายก็เปิดได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นแบบทึบเลยนะครับ ความสูง2เมตร10นะฮะ เป็นตู้ ติดตั้งในรถ NLR 130 นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ทึบเช่นกัน เปิดได้ 2 ด้านนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านข้างเป็นทึบนะฮะ แล้วก็ติดตั้งหมวกให้ด้วยนะครับ มาแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวไลท์นะฮะ เป็นตู้แห้งนะสองคันนี้นะครับ ความสูงไม่เท่ากันนะ โทษทีนะครับ สองคันนี้ความสูงไม่เท่ากัน คันนี้2เมตร40นะ สังเกตดูว่ามันจะสูงเกินหมวกขึ้นไปอีกนะครับ เพราะโดยปกติแล้วอ่ะ ถ้าประมาณเนี้ยหมวกเนี่ย อยู่ความสูงอยู่ประมาณฐานล้อไปจนถึงหมวกเนี่ยมัน190นะครับ คันนี้มัน210นะฮะ เพราะมันเกินไปนิดหนึ่ง แต่คันนี้240 ก็คือ2เมตร40นะครับ เป็นตู้ทึบนะฮะ ทึบเลยแหละ เป็นเหล็กซิงค์ทั้งคู่นะครับ ดูแล้ว ด้านท้ายจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ ตั้งหมวกให้เลยนะครับ แถมให้เลยนะครับ ทั้งสองคันแถมหมวกเหมือนกัน โอเคครับ ใครชอบแบบไหนก็สั่งซื้อแบบนั้นได้เลยนะฮะ รถมีให้เลือกตั้งแต่ตัวไร้แล้วก็ตัว 130 ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ